ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมปเก๊ ครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบ แต่งตัวเป็นผู้ชาย เอาง่ายๆแต่งตัวเป็นเหมือนรหัสเดิมแต่นี่ยังเป็นรหัสไอ้นี่อยู่นะ เป็นรหัสของพี่ หรือเพื่อน ซึ่งครั้งนี้เราจะมาตามล่าไอ้ตัวที่มันเป็นหน้ายิ้มกันดีกว่า ผมรู้ว่าผมเจอแล้วอยากแต่อยากเจอมันอีกอะ เพื่อแบบไม่ให้การเสียเวลา หาแป๊บ เรียบร้อยเจอตี้ที่มันดูดีนะ ไม่เหวดิก็ บอกเลย ทุกคนเชื่อไหมเชื่อผมไหม แม่งผมแบบต้องหัวร้อนขนาดไหน ถึงผมแบบ แบบต้องไปนั่งไอ้นี่เลยอะ เอาง่ายแม่งต้องไปนั่งแบบ นั่งแบบนั่งปิดเลยเฟซโทรศัพท์อะ live stream ก็ไม่ได้โอ้โห อย่ามาพิมพ์ว่าผมโง่เองนะ เพราะผมไม่ผิด แต่นอน เนี่ยผมพูด ตอนนี้ผมจะดู live stream มันนะ เปิดดิ โอ้ไม่ค้างกูไม่รู้จะว่ายังไงแล้วไป let's go เงี้ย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  เงี้ยจับเลยเหรอโอ้ เออใช่นี่ช่องคนหายนะครับ เกมง่ายๆ อ่า ตัวนี้มาแล้ว ปีด ตายอย่างเดียวก็พอแล้วที่นี่มีกฎเกณฑ์อยู่ นั่นคือห้ามตายกับห้ามตาย รอ อ่ะ เพื่อนบางคนไม่ก็รอ แต่ผมรอดี ไป นี่ได้เห็นหน้าตายตัวดอกไม้ชัดๆเลย ผมโคตรเกลียดตัวนั้นเลยอ่ะ ตัวนั้นคือปีศาจ เอา มาเดี๋ยวให้ดู นี่ชัดไหม ชัดจริงๆเลย รอบนี้ ถ้าเกิดผมตายผมก็ จะไอ้นี่นะ ถ้าเกิดเราอยู่ทีมที่มันดีๆนะ อีกอีกหนอหนึ่งแม่งแบบไม่อยากเล่นแล้วอะ สกูบี้ดูบี้ดู บอกว่าซาบะกิน for you นี่แหละผมเป็นสกูบี้ดู เพลงไม่เข้าเลยเจ็บมาก เออใช่และคอมเมนต์ที่แบบบอกว่าเสียงผมน่ารัก แต่ผมเป็นผู้ชายนะครับ เสียงผมน่ารักจริงแหละ ขนาดเพื่อนผมยังบอกเลยว่าน่ารัก ก็คงจะดูเลเวลผมไม่ได้นะเลเวลใครก็ตามที่ไม่ เอาให้ถึงเลเวลหนึ่งร้อยเลย เพื่อ ใครคิดว่าผมทำได้ กดติดตามและกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปต่างๆของผมนะครับ ไอตัวนี้รับมือง่ายไอตัวนี้ก็รับมือง่าย ไปครับ ไปตัวนี้เนี่ย ตายหมด ไม่ตาย ค้าง เอวาสกุบิยูเฮมาจิโอเชชิวาวาซาวาแฟ for you ไอ้เพื่อนเปรตมันก็รอกูหน่อยก็ได้นะ เฮ้ยมึงรอกูหน่อยมึงรอกูหน่อยกูเข้าใจว่ามึงแหละ เพื่อนเหี้ย มันจะมีอยู่เพื่อนบางคนที่แม่งแบบ เหี้ยเกิน ไม่รอเพื่อนคนอื่นเลย ไอ้เหี้ยนี่ก็ตาย ไอ้เหี้ยนี่กูอยากหักคอมันจริงๆเลย เฮ้ยหักคอไม่ได้หรอกเพราะมันอยู่ในเกม แต่ตอนเด็ก กัน กูโดนแทน เนี่ยตายกูต้องโดน เวลาเพื่อนเวลา ดูเพลงดิ เพลงโคตรแจ่มเลย แต่การวิ่งดิ เฮ้ยอย่าเปิดไฟดิ เปิด ดูบิดูบิดูเฮวาจิวาเซชิวาวาซาวา มันจะมีเพื่อนเฮียคนนี้แหละ เฮ้ย รอกันหน่อยดิ อ่ะ ไปเลย โอ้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  เฮ้ย เฮ้ยปุ่มเดิมเลย มึงจะคิดยังไงก็เกิดเพื่อน ตามไม่ทัน และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมตาย เฮ้ย บางครั้งอยู่นานก็ไม่ดี เฮ้ย มันจะมาสองตัวไม่ได้เลยนะเนี่ย ใครก็ตามที่อยู่กับเพื่อนเฮียคนนี้ ไหนดูหน้ามันดิ หน้าเชี่ย แต่แม่ง skill มันไม่เชี่ย มา ต้องเจอ ไม่ กูว่ากูนั่งแล้วนะ โอเค ตายหมด งั้นก็ ลาก่อนจบคลิป